ลิซ่า Blackpink วินเมธวิน ทำชื่อระดับโลกอีกแล้ว เปิดค่า EMV สูงสุด ในงานปารีสแฟชั่นวีคปี สองพันยี่สิบสาม เรียกว่าปังมากค่ะสำหรับ สอง คนไทยระดับซุปตาร์ที่โด่งดังอย่างน้องลิซ่า Blackpink และวินเมธวิน ที่ขึ้นไปติดโผระดับโลกแล้ว หลังจากถูกจัดอันดับค่า EMV หรือมูลค่าเงินที่คาดหวังสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ที่เข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ และหลังจากที่โควิด สิบเก้า ทำกระทบไปทั่วโลกนานนับปีค่ะ และตอนนี้หลายประเทศก็จัดการรับมือได้ดีมากขึ้น จนจัดกิจกรรมต่างๆระดับโลกได้แทบจะเหมือนเดิม เราก็ได้เห็นคนบันเทิงไทยระดับซุปตาร์หลายท่าน บินร่วมงานกระทบไหล่คนดังในต่างแดนเพียบ และล่าสุดก็มีการเปิดเผยข้อมูลให้แฟนๆไทยได้ภูมิใจและจับตามองกันอีกแล้วค่ะ เพราะว่าชื่อของสองคนไทยที่โด่งดังอย่างน้องลิซ่า Blackpink และวินเมธวิน ขึ้นไปติดโผระดับโลกอีกแล้วค่ะ ซึ่งส่งผลให้วินเมธวินถูกเพ่งเล็งในความปังเพิ่มมากขึ้นไปอีก และคาดว่าอีกหลายงานระดับโลก คงดีลคิวงานเข้ามาอีกเพียบตามรุ่นพี่อย่างน้องลิซ่า Blackpink ไปติดๆค่ะ โดยข้อมูลที่มีการเปิดเผยว่า สอง ไอดอลคนไทยที่ติดอันดับในงานระดับโลกอย่างน้องลิซ่า Blackpink และวินเมธวินนั้น มาจากการจัดอันดับค่า EMV หรือมูลค่าเงินที่คาดหวังสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ที่เข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ในปีนี้ค่ะ ทั้งจากมิลานแฟชั่นวีคและปารีสแฟชั่นวีคคอลเลกชัน Menswear แฟชั่นฤดูร้อนและฤดูใบไม้ผลิหรือ Spring Summer สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ ซึ่งลิซ่า Blackpink มาเป็นอันดับ หนึ่ง และวินเมธวินอยู่ที่อันดับ สี่ และ ห้า อันดับแรกก็มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งอันดับที่ หนึ่ง ก็ตกเป็นของน้องลิซ่า Blackpink กับมูลค่าเงินที่คาดหวังสูงถึง ยี่สิบเก้า ล้านเหรียญหรือประมาณ หนึ่งพันสี่สิบห้า ล้านบาท ให้กับแบรนด์คู่บุญอย่างเซลีน ซึ่งน้องลิซ่ามียอด engagement ไอ จี ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนอันดับที่ สอง ก็ตกเป็นของ วี บี ที เอส ซึ่งก็สร้างมูลค่าเงินที่คาดหวังจำนวน สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้กับแบรนด์เซลีนเช่นกันค่ะ ส่วนอันดับที่ สาม ก็ตกเป็นของทอมฮอลแลนด์ นักแสดงชาวอังกฤษผู้รับบทสไปเดอร์แมน ซึ่งก็สร้างมูลค่าเงินคาดหวัง ห้าจุดแปดเจ็ด ล้านเหรียญให้กับ Prada ค่ะ ส่วนอันดับที่ สี่ ก็ตกเป็นของหนุ่มวินเมธวิน ศิลปินและนักแสดงชื่อดังจากไทย ซึ่งก็สร้างมูลค่าเงินที่คาดหวังสูงถึง สี่จุดเก้าเจ็ด ล้านเหรียญให้กับ Prada ค่ะ ส่วนอันดับที่ ห้า ก็เป็นของหนุ่มเซฮุน เอ็กโซ นักร้องและนักแสดงชาวเกาหลีใต้สมาชิกวง เอ็กโซ ซึ่งก็สร้างมูลค่าเงินที่คาดหวังจำนวน สาม ล้านเหรียญให้กับ Dior ค่ะ เรียกได้ว่าต้องขอแสดงความยินดีให้กับน้องลิซ่าและหนุ่มวินเมธวิน สองคนไทยคนเก่งที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย และสามารถสร้างมูลค่าเงินที่คาดหวังให้กับแบรนด์ดังระดับโลกได้เป็นอย่างมากค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ